สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ กู้รหัส ผ่านของ Facebook นะครับในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน แต่ว่าในทางนี้เราต้องจำอีเมลหรือเบอร์โทรของเราได้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถกู้รหัสผ่านได้ ส่วนวิธีทำการจะทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เข้าที่แอปพลิเคชัน Facebook ของเพื่อนๆก่อนนะครับ หลังจากเข้ามาหน้า Facebook แล้วจะเข้ามาหน้าตัวนี้ก่อนนะฮะ เพื่อนๆลองดูคำว่าลืมรหัสผ่านนะครับ ให้แตะไปคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ ตัวนี้แตะให้แตะ1ทีครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกรอกหมายเลขโทรศัพท์ หรือจะค้นหาด้วยอีเมลแทนก็ได้นะครับ ในกรณีนี้สามารถใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เคยใช้เป็นเบอร์โทรก็ให้ใส่กรอกเบอร์โทรไป แต่ถ้าจำอีเมลได้ก็ใส่อีเมลได้เช่นกันครับ ในกรณีนี้ผมขออนุญาตใส่เป็นอีเมลแทนนะครับ เพราะว่าจะให้ส่งรหัสผ่านเข้าอีเมลนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับใส่อีเมลได้เลยครับ ตามที่เพื่อนๆเคยสมัครไว้นะครับ ตัวนี้ผมก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เรากรอกอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้กดคำว่าค้นหาบัญชีครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็น บัญชีที่เราเคยใช้งาน ซึ่งผูกกับอีเมลนี้แล้วก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ และตัวนี้เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกให้ส่งรหัสผ่านเข้าไปทาง WhatsApp หรืออีเมล หรือเป็น SMS เบอร์โทรที่เราผูกไว้กับบัญชีตัวที่เราใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้ผมจะให้ส่งรหัสเข้าไปทางอีเมลของผมเองนะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กเลือกตรงที่เป็นอีเมลของผมได้เลยนะฮะ ของเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าสะดวกแบบไหน ถ้าสะดวกเป็นอีเมลก็เลือกอีเมลไปเลยนะครับ หรือจะสะดวกเป็น SMS เบอร์โทรก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วก็ตอบคำว่าดำเนินการต่อไปครับ นะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปเช็คที่ อีเมลของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าเขาจะส่งรหัสผ่านเข้าไปให้นะครับ หลังจากเราได้รหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเอามากรอกตรงข้อความตรงช่องว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านแล้วมันจะผ่านแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราต้องตั้งรหัสใหม่นะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ใส่รหัสผ่านที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ตามรหัสผ่านที่ผมเตรียมไว้นะครับ โอเค เรียบร้อย กดคำว่าเรียบร้อยไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือการเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ของ Facebook นะครับ ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะครับ คือเราต้องจำทั้งอีเมลหรือว่าเบอร์โทรได้นั่นเองครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้และแก้ปัญหาดูนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาแบบไหนทำไม่ได้ ทักเข้ามาแล้วก็พิมพ์เข้ามาในข้อความไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบคำถามให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ